ติดตั้งแอป Scarlet เพื่อติดตั้งแอป ไอ พี เอ iPhone ของเราอัปเดตเป็น iOS ยี่สิบหก รองรับ iOS สิบแปด เปิดแอปเบราว์เซอร์ขึ้นมาชื่อเว็บในคลิก นี้จะมี esign และ Scarlet ให้เราเลือกติดตั้ง จากนั้นให้ติดตั้ง ดี เอ็น เอส อันที่ หนึ่ง และ สอง ก่อน มาที่แอปการตั้งค่า เลื่อนมาที่ทั่วไป การจัดการ วี พี เอ็น และอุปกรณ์ เลือกติดตั้งโปรไฟล์ ใส่รหัสผ่านหน้าจอของเรา แอปขึ้นมา ตรงนี้จะมีให้เราเลือกติดตั้งแอป Scarlet Certificate กดเลือกติดตั้งอาจมีโฆษณาหน่อย ตัดออก จะมีให้เราเลือกหลายค่าย เช่น เราเลือกตัวนี้ใช้งาน ได้รอทำการติดตั้งเสร็จสิ้น แต่ที่เชื่อถืออนุญาตเริ่มทำงานใหม่